ก็จะล่ะ สวัสดีครับวันนี้ลุงหนวดพาเบิ่งเขาจับจิหรีดครับ จิหรีดจิหรีด นี่ครับ จิ้งหรีดจิ้งหรีด เบิ่งครับภาษากร มาแบบหลายครับ
แห้งแห้งนี่
การหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกคอกในเมือง
มาสองขั้นครับ เบิ่งสิมีบ่ครับ เพิ่นว่าหลาย แต่ลุงหนวดเพิ่นเห็นบ่โตอยู่ มีบ่เนาะวันนี้เนาะ คือมิดซีรีส์แท้ อืม นี่ครับผู้เพิ่นหมาน จับเก่งกว่าหมู่ แต่บ่ทันเห็นพอโตอยู่ว่านั่นๆตัวหนึงในหูนั่น
อืม
นี่ครับโตมัน
ไหนล่ะ
ดำๆนั่นๆๆ
เออจับเอาติล่ะบ่ฮู้เด้อ
น่ะ เข้ารูไปเลย
ตัวนี้กินได้บ่
เอาหูกันเบิดเลย
ฮะ ส่ำนี้กินได้
นี่ครับ
ส่ำนี้กินได้
ตัวนี้หูเว้ย
โตจิหรีดครับ
ไหวอะ เอาเสียมมาขุดซะนี่ ลงหูไร
แต่คนก็เสียเสียมมาขุดเอาล่ะครับ เข้าหูหลาย มันกำลังสิออกจากหู นี่ครับโตครับ
โอ้ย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 กัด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 
เรียบร้อย
จับที่ไหนอะบ่มีมือจับที่ละ
นี่ครับตัวหนึงครับ ปั๊บ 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 มุนยาบ่ได้จ้อย นี่ครับตัวหนึ่ง จิ้งหรีดจิ้งหรีด ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับตัวมัน ประมาณนี้แหละครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ปั๊บโอ้ยไปแล้ว ปั๊บ มุนยาเลย โอ้ย คนมันหลายแห้งครับ เบิ่งครับไฟ มีแต่ไฟผมมาจับเลย แบบหลายเลย เบิ่งถุงใส่ครับเบิ่ง เขาพ่อใหญ่นี่ว่าเซาเตรียมถุงนี่แล้วว่าซั่น
เป็นถุงพ่อ
อืมเตรียมถุงพอแล้วว่ะ ปั๊บนั่นตัวหนึงนั่นตัวหนึงตัวกระแทน
เอาตัวนั้น
นี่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 ได้ไฟคอยนี่ นี่ได้เตียนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นแล้ว น่า
ไว้เธอไปจับ
เนี่ย เราว่าเสียเตรียมถุงแล้วว่ะ ตอนนี้เราคักไปแล้วครับ
อย่างเอาเต็มถุงเลย
อืม
นี่โหดวะ
เขาเรียกเต้น
โหดวะ
เดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับ สิมานบ่มื้อนี้ เอาหนูจับจับ นั่นไงนั่นไง
ไปดูนวดกับพระเสียงไป
สิพาลงไปยังทาง ไปแล้ว
ผมว่าเป็นมืออาชีพดีว่ะ
บ่มีหมู่ข่อยก็กลับมาบ้าน โอ้ยตั้งแต่
จิหรีดพี่น้องจิหรีด โค้งครับมารถแล้วครับ
ปุ่นเนี่ยมันเลยทงถ่ายปุ่น
พี่หลายกิรีพี่จะกิรีนะพี่
โอ้ยเจ้าก็ข่อยทำกัน
ของผมอย่างเขาขาย
พุ่นจะเพิ่งหลายเขาเนี่ยของหมกเสียงของอีจูคนละถุง
ก่อน
พี่เขาลูกเสียงพี่
กินมันมีมีดมานะ
เอ้ย
เจ้าเจ้าสะสี่คนบ่พอเขาผู้เดียวนี่
มาฮอดรถก็โซเลครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ผู้นั้นได้น้อยผู้นี้ได้หลายจิหลีดก็ยังว่าจิหลีด
ชี้มือแหงเนาะโอ้กระทากระทา
ใช้เราของมือพอ
ได้อยู่ประมาณคนละ
ไปนี่เต็มของนี่นี่นี่เบิ้งนี่ไตเซลอยู่นี่
เต็มกล่องเลยครับพี่น้องนี่
ซ้ำตักยังไงเนาะบ่เสือข่อย
ก็เลยอยากหัว
หญ้าเท่าได้เกือบเต็มขวดพี่น้อง
ซ้ำกันล่ะข่อยกับเจ้า
นี่กล้วยนี่กล้วย
ฮอดสิบ่ทอเจ้าพุ่นข่อย
นี่หยังวะ
นี่หยังครับ
อุปกรณ์มนุงตุงนางขึ้นปลาย
มันก็พอมาจับลูกเว้ยเดี๋ยวหลานบัด
จับบอล
ทั้งคนมันมี
มันมีค่ะ
ข่อยบ่ตาบ่เห็น
โอ้ย่างอยู่ครับต้องพูดกับย่างอยู่โผดโป่งว่าล่ะ
ไปทางไหนมันมีเงยคืนโมเสีย จิหลีดมีอยู่แต่โมเสีย
สองสามเจ้า
เออเขาหลอก
รถคันหนึ่งเมื่อล่ะครับ เมื่อ
มันได้หลายเรื่องสองคน
เพิ่นได้หลายแห้งเพิ่นเมื่อก่อน เพิ่นอยากมันตายเพิ่นว่า
ไปนี่มันจับทั้งเครื่องจุดของล่ม
ปัญญามันตาย
มันเปื้อนนี่ลูกมันมีน้ำหลามันกินอยู่เพื่อนเนาะขนม
นี่กันไปนี่กันที่นี่แดน
ขนมมีอยู่
ไปไปอยู่ เออเห็นผูกกายออกไป
บัดนี้ก็สิเมื่อล่ะครับ พี่น้อง
ใช่ผมมีค่าคือผมว่ามี
เดึกล่ะ
รวมไปหันอีก ขอไม่งานยังไง
สามทุ่มล่ะ
งานยังไงตัวใครนี่นี่แก้ที่งานใหญ่เนี่ย
สี่ทุ่มล่ะ
นี่ล่ะ
มึงไม่สิคืน
ข่อยยังว่าข่อยสิกวาดกวาดกวาดเอากันยังว่า
สำหรับคลินิกสวัสดีครับ
ของเพิ่นยังไงน่ะ